มีสติอยู่เปล่า เป็นไงบ้าง
พี่ประเมินได้หน่อย ประเมินได้หน่อย
ในซอยนะในซอยไม่ใช่ปากซอย
ในซอยครับในซอย
ยังมีสติอยู่ไหม
มีอยู่ครับมีอยู่ครับ
คุณ
บอกแล้ว
คุณ
ใช้รถไง
รู้เรื่องอยู่นะ
แม่ฟังไหมล่ะ
โอเค
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรมึง ตามพี่เจก็ได้มาแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงห้ามไม่ได้ ไอ้เหี้ยแล้วกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยกูสั่งหลายรอบแล้วป่ะ แล้วเป็นอะไร แล้วมึงเอาแจมันทำไม แล้วสภาพแบบเนี้ยบอกแล้วกูไม่อยากมาช่วย แล้วสภาพแบบนี้จะเอาไงต่อ เป็นเหี้ยอะไรพวกมึงอะเป็นเหี้ยอะไรไม่ฟังกูเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น เจ็บตรงไหน
เป็นเหี้ยอะไรกัน
เจ็บตรงไหนขออนุญาตนะขอโทษนะโทษนะครับ เจ็บไหม
แล้วสภาพแบบนี้แม่มึงอะ โอ้ยบอกแล้วมึงว่าอย่าออกมาอยู่เฉย
โดนขยับตัวได้ไหมขยับนิ้วขยับแขนได้ไหม ขยับได้ไหม ตอนนี้ขยับได้ไหม นิ้วนะ
ล้มเองเลย
นิ้ว
ไอ้เมืองไม่ถามคู่กรณีนะ เสื้อขาวอ่ะ มึงเป็นเหี้ยกูสั่งหลายรอบแล้ว มึงห้ามไม่ได้หรือไง
กลางซอยประทีปกลางซอย ไม่ไม่
วัน
เดี๋ยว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 ไม่เป็นไรนิ้วเขานิ้วนะเขายังมีสติอยู่นะ
ไปเลยไปเลยไปออกมาเลย
นะ โอ้
วันนี้เขาไหม เคลียร์แล้วข้างหน้าหน่อยวัน
โทษนะขอโทษนะ เริ่มต้นเป็นนิ้วนะฮะ
บัสมึงไม่ตามแม่มึงออกมา
ยังพอมีสติอยู่ เบื้องต้น เบื้องต้นยังมีสติอยู่แต่ว่าปลายนิ้วปลายนิ้วน่าเกือบจะขาดแล้ว ปลายนิ้วปลายนิ้วปลายนิ้ว ใช่คนเดียวแต่ยังมีสติอยู่นะ ยังมีสติอยู่ ปลายนิ้วปลายนิ้วปลายนิ้วหนักอยู่ คุณไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะคุณนะ
นิ้วนิ้ว นิ้วขาด
นิ้วครับนิ้ว
นิ้วนิ้วเนี่ยยังอยู่
อ๋อ ไม่เป็นไรดาม ไม่ ไม่ไม่ต้องดามพัน
พันนะ
ขยับเข้าเข้าขยับเดินหน้าไป นี่มา ขยับขึ้นมา
ใครเป็นญาติอ่ะเอากระเป๋าก่อนเอากระเป๋า เอากระเป๋าเอากระเป๋าเอากระเป๋าให้ญาติเข้าไป
ญาติอยู่ไหน
ญาติอยู่ไหนครับญาติอยู่ไหนครับ
แฟนเขา เป็นแฟนเขาอันนี้แฟนเขาหรือเปล่า
ขอเขาล่าก่อน พันนี้
ไอ้ไอ้นี่หาวงหาวง ออฟเช็คแขนให้หน่อยออฟเช็คแขนให้ก่อน
เอาไง มาตอนตัดเครื่องอยู่ไหน เอาเอาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้บ้าอยู่ไหน
ไปแล้วไปแล้ว
แม่เอากุญแจมา
นิ้วนิ้วฝั่งนี้ด้วยเอาดิ
ตอนแรกอะไปหาปากซอยไม่เจอเลย ก็เลยขับมอไซค์เข้ามาดูเอ้าอยู่กลางนี่กำลังจะขึ้นบ้านพอดี
กลางข้างขวา
เอาพี่หลบก่อนครับขออนุญาตทำงานก่อนครับพี่
ไม่เกี่ยวข้องออกก่อนนะครับ
พี่หลบก่อนครับขออนุญาตก่อนครับ
เขากำลังดูอยู่
พี่เดี๋ยวผมขอถ่าย
หัวไหล่ขวา หัวไหล่ขวาพี่เอ็กซ์
เขาไปเขาให้ผมกันตัว
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่มีอะไร ผมเป็นน้องเขามีอะไรผมผมเสียง
เอาไปทำงาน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 ไม่เป็นไรทำงาน
ตอนนี้น้องสาวผม
ไม่เป็นไร
โอเคโอเคโอเค
เอ็กซ์น่าจะไม่มีปัญหามั้ง
สุรามาพี่นี่กินสุรา
ยกหลังยกมือยกอะไรได้อยู่ มีปัญหาแขนขวาอย่างเดียวแล้วก็นิ้วคอ
เอาเทสมา
แฟนผมอาจจะเมียกู จำไว้ด้วย
ใจเย็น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 
ให้ไปแล้ว
เฮดเฮดเฮดอยู่ไหน
อยู่นู่นอยู่นู่น
ไหน
อันนี้ได้ไหม
ไม่ต้องเข้าแล้ว
แขนอ่ะ
ไม่ต้องเข้า
อย่าเบลอ่ะอย่าเบล
สายรัดมาสายรัดมาแล้ว
เบลเบลเบล
ไอ้รถนั่นนะเบล
ติดแล้วสายอยู่ที่ไหน
ติดแล้วสายไหน
เอาบัตรประชาชนไหน เอาบัตรประชาชน
จะจะให้ไปมาลง
บัตรเขาอยู่ไหนไอ้หนุ่มเอาบัตรมามานะบัตรบัตร
ญาติญาติจะให้ไปมาโลก่อน
มีพรบไหมล่ะ
มีมี
มีพรบส่งพรบเลยรถเอาไปดูไอ้หนุ่มดูพรบรถมาเนี่ย
คุณ คุณ
เอามามา
คุณ
เอาบัตรมาด้วย
โดนโดน
ไอ้ ใครไปไว้ออฟเหรอ
เวลาเจ้าที่
คุณ
ไอ้ไอ้ออฟไป
คุณ
ไป
ไม่เป็นไร
เอาไปลูกไป
ไม่ไง เจ็บตรงไหนบอกเจ็บตรงไหนบอกก่อน
เอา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 
เจ็บตรงไหนบอกหน่อย รู้สึกตัวอยู่นะเจ็บตรงไหนแขนเจ็บไหมตรงเนี้ยเจ็บไหม ไม่เจ็บนะ เดี๋ยว
มันทำตามคำสั่งได้ก็ไม่เป็นไรแล้วน่าจะเป็นปัญหาแขนขวาอย่างเดียวแล้วก็เรื่องถ่ายพี่
ที่ทำงานอยู่ข้างถ่ายนะพี่
ไปไปไปกอดอกไว้กอดอกไว้ ไปด้วยขึ้นรถไปไปขึ้นรถไปเขา
ตามไปเลย
เอ้ยไอ้นี่เอ็งนั่งรถไปแล้วรถให้พี่ชายเลย
เอาขี่รถน้ำไป
ไปขึ้นรถไปเขา
เขาชนกับใคร
ออฟออฟ ถ่ายรูปรถยัง ตรงมาพี่
แจ้งปากซอยไปดูไม่มีก็เลยลองขับมอเตอร์ไซค์เข้ามา
แล้วไม่เขาบอกว่าปากปากซอยกัญญาเฮาส์ก็คือกัญญาเฮาส์คอนโดกัญญาเฮาส์มันอยู่กลางซอย
ใช่
ไม่รู้มันก็กำกวมอะเนาะ
เกือบมีมวยแล้วดีมาถึง
พี่ขอบคุณมากครับ
ครับ ถ้าไม่มากันที่นะมีมวยแล้ว
หมดแล้วทำไมไม่ขึ้นไปไหนออฟอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้ใคร